สวัสดีครับ ผมชื่อนายเสือใหม่คำพัสดี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 76 บ้านพละ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชุมพรเขต 1 วันนี้จะมาสรรสารประสบการณ์การอ่านเรื่อง ราชสีห์กับหนูตัวหนึ่ง ผู้แต่ง รัตนาคชนาถ กฤติกาชินภัทร ที่มานิทานอีสป ราชสีห์ตัวหนึ่ง หลับอยู่ในป่าทึบ หัวอันใหญ่โตของมันวางอยู่บนหัวอุ้งเท้า หนูน้อยขี้กลัวบังเอิญเจอ วิ่งมาบนตัวของสิงโตโดยไม่ได้ตั้งใจ ด้วยความหวาดกลัวและร้อนรน มันจะรีบหนี เจ้าหนูกลับแล่นไปบนจมูกของราชสีห์ ราชสีห์งีบหลับอยู่ดีๆ เมื่อถูกรบกวน มันจึงตะปบอุ้งเท้าอันใหญ่โตของมันไปที่เจ้าหนูด้วยความโกรธที่หวังจะฆ่า ปล่อยข้าไปเถิด เจ้าหนูขอร้อง ปล่อยข้าไป แล้วสักวันหนึ่งข้าจะตอบแทนท่านอย่างแน่นอน ราชสีห์รู้สึกขบขันอย่างยิ่ง เมื่อคิดว่าเจ้าหนูจะมาช่วยอะไรมัน แต่มันเป็นสัตว์ที่เมตตาจึงปล่อยหนูไป อีกไม่กี่วันต่อมาขณะล่าเสืออยู่ในป่า ราชสีห์ก็ติดบ่วงนายพราน ไม่อาจหลุดเป็นอิสระได้ มันจึงคำรามดังก้องไปทั่วป่าด้วยความแค้น เจ้าหนูจำเสียงนั้นได้ มันจึงรีบเข้ามากัดเชือกจนขาด ในที่สุดราชสีห์ตัวนั้นก็เป็นอิสระ ท่านหัวเราะข้าตอนที่ข้าบอกจะตอบแทนท่าน เจ้าหนูกล่าว บัดนี้ท่านคงเห็นแล้วว่าแม้แต่หนูก็สามารถช่วยราชสีห์ได้ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ แม้ผู้ที่ตัวเล็กหรืออ่อนแอก็สามารถช่วยเหลือเราได้ เราไม่ควรดูถูกใคร การช่วยเหลือผู้อื่น ย่อมนำมาซึ่งผลดีในอนาคตทั้งผู้ให้และผู้รับ ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เพื่อนไม่เข้าใจการบ้านผมก็จะช่วยสอนเพื่อน และในเวลาที่ผมไม่เข้าใจการบ้าน เพื่อนก็จะช่วยสอนผม และเวลาที่คุณครูต้องการความช่วยเหลือ ผมก็จะไปช่วยเหลือคุณครูโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ในเวลาที่พ่อแม่ทำงานมาเหนื่อยๆผมก็จะตอบแทนท่านโดยการทำงานบ้าน เปรียบกับเรื่องราชสีห์กับหนูจากนิทานอีสปเรื่องนี้ครับ หวังว่าการแบ่งปันประสบการณ์การอ่านจากการสรรสารประสบการณ์การอ่านนิทานเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
Se destiñó esta capa azul y me quedé sin mi princesa gris. Me daba cuenta por el rancio olor.